ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ก็พบกับเราสองคนและ Singhphanakon ON TV นะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นแมตช์ที่ สิบสามของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกระหว่าง
ใช่ค่ะ ท่าเรือและ Air Force Central ค่ะ
ครับผมแอร์ฟอร์สเซ็นทรัลแมตช์ที่แล้วก็บุกไปเยือนชลบุรี เอฟ ซี แพ้มานะ
ค่ะ
แล้วอยู่อันดับที่
ใช่
ยี่สิบ ของตารางตอนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วของของน้องจูนเป็นไง
ของท่าเรือนะคะก็ไปเก็บแต้มได้นะคะ
ครับผม
จากทีมสงขลาค่ะ ด้วยสกอร์สองประตูต่อสองค่ะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ห้าค่ะ
สองสอง อยู่อันดับที่ห้าของตาราง
ใช่
นะแล้วเดี๋ยวรูปเกมเหมือนเดิมในสนามแล้วก็บรรยากาศแฟนบอลเรามีให้ให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันเต็มอิ่มเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีใครลงสนามมาวอร์มเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าเราสองคน
ได้ค่ะโอเค
นะ
ตอนนี้จูนนะคะ ก็มาอยู่กับแฟนบอลที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ พี่โอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พี่โอรู้สึกยังไงกับเกมในวันนี้ถือว่าเป็นเกมในตำนาน รู้สึกยังไงกับเกมในวันนี้คะ
ก็ตื่นเต้นนะเกมวันนี้นะวันเพราะว่าถ้าถ้าเรือเจอกับทหารอากาศเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะสนุก น่าจะสนุกวันนี้เกมเกมน่าจะสูสี
ค่ะ
แต่เราได้เปรียบที่เราเป็นเจ้าบ้านก็ก็ยังคิดว่าเราเราน่าจะชนะนะวันนี้
คิดเห็นยังไงกับผลในวันนี้คาดเดาหน่อยไหมคะ
วันนี้เหรอน่าจะไม่ห่างกันน่าจะสองหนึ่งถ้าแต่ถ้าสองศูนย์ก็โอเคอะแต่แต่คงคงไม่ห่างกันนะคิดว่านะ
ค่ะ
เพราะว่า Air Force เขาช่วงนี้เขาก็ยังไม่ชนะใครเลย
ค่ะ
และเราวันนี้เราได้เตะในบ้านด้วยก็โอเค
ใช่ก็ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับแฟนคลับอีกท่านหนึ่งนะคะ พี่แอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ พี่แอดรู้สึกยังไงกับเกมในวันนี้บ้างคะ
เกมวันนี้ก็คือมันเหมือนเออเป็นวันหนึ่งที่ที่ที่ว่าเอ่อการขึ้นมาพร้อมๆกันจากดิวิชั่นหนึ่งขึ้นมาพร้อมๆกันเราก็ ทีมเราทีมแก่ทั้งสองทีม มันเป็นการเหมือนกับเออเอาสิ่งเก่าๆมามามาจอยกันเต็มตำนานใช่ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็
ตำนานเลย อืม
แมตช์ที่แล้วครั้งที่แล้วฤดูกาลที่แล้วที่เราอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง
ค่ะ
เราทำไม่ได้เราทำไม่ได้ดี แต่วันนี้เราจะทำให้ดีกว่านั้น เชื่อว่าวันนี้สิงห์ท่าเรือชนะแน่นอนครับ
โอเคค่ะลองทายสกอร์กันหน่อยดีไหมคะ
<laughs> อ๋อก็คิดว่าเอาแค่มาบอกว่าสองศูนย์
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่อา ตอนนี้นะคะจุนก็มาอยู่กับแฟน Air Force ค่ะ เดี๋ยวมาจากรายการ Singhphanakon on TV นะคะของสิงห์ท่าเรือค่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์สักสองสามคำถามสั้นๆนะคะ
ได้ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงกับสนามแพทสเตเดียมของท่าเรือคะ
ก็แพทก็เป็นสนามที่ ดีนะฮะ เป็นสนามหนึ่งที่น่ามา เพราะว่า
ค่ะ
จากคำเล่าขานกับกองเชียร์ที่แบบดุดัน แล้วก็น่าจะเป็นน่าคือสนุกทุกครั้งอะที่ที่ได้มา
ค่ะ
ประทับใจ
ครับผมเป็นสนามที่สวยงามครับดูบอลใกล้ดีครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะค่ะคำถามที่สามนะคะรู้สึกยังไงกับเกมในวันนี้คะเป็นท่าเรือกับ Air Force ถือว่าเป็นทีมในตำนานเลยรู้สึกยังไงกันคะ
ก็ คือท่าเรือเป็นทีมในตำนานทีมหนึ่งก็เหมือนกับทหารอากาศที่เป็นทีมในตำนานนะฮะแล้วก็แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเราก็ฟาดฟันกันต่อสู้กันมาจนจนจนได้ขึ้นมาไทยพรีเมียร์ลีกพร้อมกัน
ค่ะ
โดยที่เรามาปิดท้ายที่สนามแพทแล้วก็เป็นเกมที่สนุกมาก
ค่ะใช่
ส่วนปีนี้เนี่ย ท่าเรือก็ทำผลงานได้ดีประมาณหนึ่งเพิ่งมาหลุดเมื่อ สองสาม แมตช์ที่ผ่านมาส่วนทอเรายังไม่พบกับชัยชนะเลยวันนี้ก็หวังไว้เล็กน้อยว่าจะเก็บชัยชนะที่นี่ได้จ้ะ
ค่ะพี่คิดยังไงคะ
ครับวันนี้คงเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งครับ
แล้วก็ลองทายสกอร์กันดูไหมคะวันนี้ลองทายกันดูเล่น
เอาแบบสนุกสนุกเข้าข้างตัวเองแล้วกันเนาะ
ๆอ่าได้
แอร์ฟอร์สสองแล้วก็ท่าเรือหนึ่งแล้วกัน
โอเคค่ะพี่ว่าไงคะ
แอร์ฟอร์สเฉือน หนึ่งศูนย์ ครับผม
โอ้โห โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะจุนก็มาอยู่กับพี่กองเชียร์ของ Air Force อีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะพี่ถือเป็นผู้นำเชียร์ตีกลองอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับพวกเราคือวงดัมซีดครับของทอครับไว้ตามไปเชียร์ทุกๆแมตช์ครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
สร้างความสนุกสนานให้กับกองเชียร์ทอทุกๆแมตช์เลยครับ
ค่ะแล้วขอแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ผมท็อปดัมซีดครับจากอ่าสโมสรทหารอากาศครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้มาเยือนสนามแพทสเตเดียมรู้สึกยังไงกับสนามแพทสเตเดียมบ้างคะ
ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับมาปีที่แล้วก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะสนุกเหมือนเดิมครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับเกมในวันนี้ระหว่างท่าเรือกับ Air Force คิดว่ายังไงคะ
แอร์ฟอร์สแน่นอนครับ
<laughs> ทายสกอร์กันนิดนึง
แอร์ฟอร์สสองศูนย์ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายกองเกิงนะ
นะบอกกันเตือนกันอย่าฟาวแล้วก็ใบเหลือง save ด้วย ไม่ต้องบอกด้วยนะเรื่องใบเหลืองใบแดงอารมณ์เด็กไม่ได้นะบอลอาชีพนะ save ตัวเองด้วยครับ วันเรื่องเหลืองช้า
เอาแล้วน้องมั่นใจมั่นใจลงไปนะสามแต้มสามแต้มน้องโอเค
เอานะรวมไทยเป็นหนึ่งเกมไทยได้แล้ว
นะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วในยามาฮ่าลีกวันนะครับก็เป็นท่าเรือชนะในบ้านมาได้สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ เล่นในบ้านของมอเตอร์คอชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ
เกมเริ่มแล้วเออร์มานวิ่งไล่เบียดกันแล้วแปะเข้าในสวยได้ประมาณหนึ่งด้านหลังเออร์มานหลุดไปแล้วลากเข้ามาเออร์มานยิงมุมแคบโอ้โห เข้าข้างตาข่ายครับตรงนี้โอ้ไปคนเดียวเลยครับเจ้านี่ยาวมา
นี่เรือไปครับดูแล้วจังหวะนี้ครับ หักเข้าบอลมาตรงกลางแล้วยิงด้วยเท้าขวาครับสามารถ นะครับเซฟตัว
ตอนนี้ผ่านเกมมา ประมาณ ยี่สิบนาที ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ
มิขาดครับที่จะก็มาลงดูแล อย่างใกล้ชิดครับตอนนี้ เอาโอ้โหเข้ามาอ้าวแล้วมีสะดุดกันในเขตโทษผู้ตัดสินชี้จุดโทษเลยครับโอ้ แม่จังหวะนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรครับ จนได้ครับ
โอ้โหให้ใบเหลืองด้วยครับดูจังหวะฟาวว่าฟาวไงจากจังหวะฟรีคิกครับลูกนี้
โอ้ดู
นี่ครับชัดเจนเซฟเหมือนกันครับ
เอาละตรงกลางเข้ามาแล้วยิงไปคนละทาง
เพื่ ครับและประตูนำจากจุดโทษของรามิตะครับ หนึ่งประตูต่อ
ไทเลอร์ก็เตะมุมเข้ามาบอลโค้งแล้วโฉบมามงโอ้โหเนี่ยมงข้ามคานครับฮันนี่ ได้มงเน่งๆเลยเหมือนกัน
จังหวะขึ้นเทคตัวหม่งได้ดีแล้วครับฮอนนี่ขึ้นมาหม่งว่า กดให้ลงตัวผู้เล่นอยู่ครับพี่แจ็ค ดูครับจังหวะได้หม่งครับของ ฮอนนี่ครับ
ย้อยมาทีหนึ่งบอลเลยมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหดูครับสนิท
โอกาสสุดท้ายที่เหนียวแน่นจริงๆครับตอนนี้สิงห์ท่าเรือ
เปิดเข้ามาลูกจมูก ขึ้นมงย้อนมาเอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับดูแอร์ฟอร์สเอาจนได้ครับแล้วก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ
ของสิงห์ท่าเรือครับดูครับโล่งๆยืนคนเดียวครับมีเวลาครับคิดแล้วก็มง เน้นๆครับจังหวะนี้ครับโอ้โห
และตอนนี้ แอร์ฟอร์สก็ ตีเสมอสิงห์ท่าเรือเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ นิ่ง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  อย่าไม่หมดเวลาดูเล่นต่อ
ไปได้นิดเดียวพิสิทธิ์ เปิดยาวสวนกลับขึ้นมาครับให้เฮอร์มันอ้าวจังหวะนี้มงมาแล้วเฮอร์มันหน้าประตูว่างยิงเข้าไปครับโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับจังหวะนี้ผิดพลาดเองครับแนวรับท่าเรือครับ โอ้สามารถเพชรหนูตรงนี้ไปชิงจังหวะไปโมงบอลหนีชนินครับ
นี่ดูครับ ไม่เห็นด้วยครับว่าชนินออกมาครับเหมือนจะมงจะเคลียร์ไปครับจังหวะวิ่ง พอดีเลยนะครับของเวสซี่เฮอร์มานครับจังหวะวิ่งโหไปเอาบอลพอดีเลยครับดูครับ เหมือนมงตั้งให้เลยครับจังหวะนี้ครับสามารถเพชรโอ้โห
เพียงแต่ว่ามันเป็นรูปเกมด้วยนะครับก็เล่นไปตามแท็กติกด้วยครับ ต้องพยายามเผาเวลาแล้วผู้ตัดสินครับผู้เป็นแก้ว
ครับสวัสดีครับครับ
เราก็มาต้องเชียร์กันด้วย ความสนุกนะครับและก็มีใจเป็นนักกีฬานะครับอากาศของ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะจุนก็อยู่กับผู้รักษาประตูของเราในวันนี้นะคะการค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ขอสอบถามความรู้สึกในวันนี้หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงกับเกม
เกมวันนี้ก็เป็นเกมที่ เราทำไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับเอ่อเก็บสามแต้มในบ้านไม่ได้ แล้วก็ผิดพลาดกันเองจากการผิดพลาดทำให้เกิดการเสียประตูครับ
ค่ะ
ก็ คิดว่า
คิดว่าวันนี้มันขาดอะไรไปบ้างคะ
นี่แหละครับแล้วก็คงเป็นสมาธินะครับเอ่อสมาธิสมาธิกับเกมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราทำกันไม่ได้ด้วยครับ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้สามแต้มในบ้าน
ฝากอะไรถึงแฟนๆ
ก็สำหรับแมตช์นี้ก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับ แต่ว่าก็อยากฝากถึงแฟนบอลให้เข้ามาเชียร์กันใหม่ในนัดหน้านะครับ เพื่อที่จะแบบว่า ให้กำลังใจนักเตะแล้วก็ทีมงานนะครับ ให้เก็บสามแต้มของเราเพื่ออยู่ในอันดับที่ดีต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะฟ้า
ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะจุนก็มาอยู่กับพี่วรุษนะคะขอสอบถามความรู้สึกในวันนี้หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไง
ก็เสียดายครับสามแต้มที่ เราน่าจะได้ แล้วก็ ต้องขอโทษแฟนบอลแล้วก็ เสียดายครับ สามแต้ม
คิดว่าวันนี้เราขาดอะไรบ้างคะทีมเรา
เรา เรา มุ ที่จะ ยิงประตูแล้วก็อยากชนะ เพราะว่าเป็นทีมน้องใหม่ด้วยกัน แล้วก็ เราจะรักษาสกอร์รักษาแต้มเพื่อไม่ให้หนีจากกลุ่มบนครับ แล้วมันก็เลยเป็นกดดันไปนิดนึง
ค่ะสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนๆ
ก็ขอโทษแฟนบอลนะครับ ที่แมตช์นี้เรา ได้แค่ ไม่ได้แต้ม <laughs> ก็ขอโทษแฟนบอลด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้จูนก็อยู่กับนักเตะเก่าท่าเรือของเราพี่ปวลิตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสอบถามขอถามความรู้สึกในวันนี้กันหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงที่ได้กลับมาเยือนทีมท่าเรือของเราคะ
ก็รู้สึกอบอุ่นครับ เป็น จากบรรยากาศจากปีที่แล้วจนถึงปีนี้ครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ได้กลับมาบ้าน รู้สึกแบบแฟนบอลต้อนรับอย่างดีครับ มีความสุข
ค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ได้แต้มไปจากบ้านท่าเรือนะคะยินดียินดีด้วยค่ะ
ครับผม และเป็นไงครับน้องจูนวันนี้
ค่ะ นี่ก็จบกันไปแล้วนะคะที่สนามแพสสเตเดียมระหว่างสิงห์ท่าเรือ เอฟ ซี นะคะกับ Air Force Central เอฟ ซี ค่ะ
แล้ว ผลสกอร์ไม่ต้องบอกแล้วกันเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปติดตามชมกันในเพจ
ค่ะ
Singhphanakon ON TV ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะ อีกสองวัน
ค่ะ ได้ดูเลย
แล้วเป็นไง
วันนี้นะคะถึงเราจะ
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวแบบ
ส่วนตัวก็เสียดายค่ะที่เราแพ้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยอย่าไปบอกเขาว่าแพ้สิครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวใครจะมาดูเทปเราล่ะครับ คุณน้อง
ดูสิเขาต้องดู
โอเค อ่ะ
ค่ะเสียดาย
ว่าไป
ค่ะแต่ก็กองเชียร์ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะยังมีหลายแมตช์เหลืออยู่
ครับ
แล้วก็
ใช่
ลำดับเราก็ยังดีอยู่ด้วย
ก็เราถึงแพ้วันนี้เราก็ยังยังอยู่สูงกว่า
ค่ะ
เอ่อแอร์ฟอร์ส
ค่ะ
นะแต่เดี๋ยว ไอ้บรรยากาศทั่วๆไป ก็เดี๋ยวเรามาดูกันได้ในเพจ Singhphanakon ON TV ได้เหมือนเดิม
มาชมกัน ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณสนามแพทสเตเดียมนะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ช
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นักเตะทุกคน
ค่ะ
ที่ ทุ่มเทให้พวกเราเต็มที่วันนี้
ในวันนี้ ใช่
แล้วก็สุดท้ายเลยน้องจูน
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนของเราค่ะ อนันดาเสาเข็มเจาะ คิดจะวางรากฐานนะคะ
ครับผม
คิดถึงอนันดาเอ็นเตอร์ไพรส์ค่ะ
yes สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามง่ายๆเลย basic เลย อยากอยากให้โซตะ มองมุมมุมมองโซตะว่า คิดยังไงกับบอลไทยตอนนี้
อ่า how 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 you think of uh, football Thai? Oh
โอ้ถ้าพูดพี่พูดอย่างนี้ผมก็พูดได้เนี่ย
<laughs> Okay okay I'm sorry. Okay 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 okay.
ไม่ใช่ผมอ่ะ เฮ้ย ผมกับจูนมีเคมีตรงกัน โอ้ยแล้วไม่มองหน้าน้องเขาหน่อยผมเขิน
ปกติแล้ว
อ๋อ
สิ่ง